Seed ninety-seven point five F M, Thailand's number one radio station. Let's go!
Start caring, see, see, seed, seed, sharing. Start, start, start caring, seed, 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 sharing. Start caring, see, see, seed, seed, sharing. Start, start, start caring, seed, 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 sharing. We gotta share the world, share the world. Gotta share the world. You gotta share your life, share your life. Just share your life. You gotta share the love. Seed sharing, seed, seed sharing.
Seed ninety-seven point five F M.
Seed Nationwide. Nationwide.
Go.
Seed and Gentlemen.
โดยแพ็กเสริมอินเทอร์เน็ต สนุกไม่จำกัดบนโลกออนไลน์เพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ใช้ได้ทั้งลูกค้าแฮปปี้และ ดี แท็
A lady, a lady, a lady game.
ยังอยู่กับ ดี เจ Ice นะคะ Lady Y Right ที่ SEED เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM เมล็ดพันธุ์ใหม่ของคนวัยมัน ชาว SEED ทั่วประเทศนะคะ ยังสามารถทักทาย Ice ได้ที่ เอส เอ็ม เอส เหมือนเดิมนะคะ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ค่ะ และตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วง Lady Games ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะต้องมาเล่นเกมกับเรา ดี เจ SEED ด้วย ไม่ยอมรับ
อืมนะครับ ตอนนี้ก็มีเหล่าดีเจ SEED นะฮะมาเพิ่มเติมสร้างความ SEED ให้กับเราในวันนี้นะครับ
เยอะแยะ
ต้องขอต้อนรับดีเจตะด้วยนะฮะอยู่กับเรานะคัรับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
ดีเจตะมีดีเจเคนดีเจพัสสินนะครับ
ครับ
นะฮะดีเจคิวเราแป๊บหนึ่งดีเจคิวเราแป๊บหนึ่งอยู่กับเราแล้วนะครับก็ SEED กับเราแน่นอนนะครับดีเจบาร์ก็ร่วมเล่นเกมกับเราด้วยแต่ว่าดีเจบาร์นะฮะก็จะอยู่ฝั่งของทีมอ่าดีเจไอของเรานั่นเอง
โอ้โหเสีย
ฮะ
นะครับ
เสียใจด้วยนะครับคุณไอซ์ครับ
ครับ
ทำไมคะ
อยากจะบอกว่าคุณได้ผู้ชายที่
ดีเจที่โง่ที่สุด
สมองช้าที่สุดในขึ้นไปรอเล่นนะพี่นะรอเล่นนะ
เฮ้ย เราได้เข้า เป็นเป็นคู่ที่ดีมากเลยนะ
ครับ
เพราะเราก็บอก
ดีฮะ
ครับ
แล้วว่าเราแยกประสาทเก่งมาก
เห็นไหมพี่ดอท
นั่น
เป็นคนเล่นเกมเล่นเกมเก่งมาก
ไอเขาเป็นนางร้ายแต่ดีเจบาร์เนี่ยปากร้ายมาก
อ๋อโอเคสู้ได้
เออ
คนปากร้าย
สู้ได้
ใจร้ายด้วย
ใจคอร้าย
มา
เออ
มาเจอกันเลยดีกว่าฮะ
โอเค
จริงเหรอ
เอานะครับตอนนี้ดีเจพระศิลป์แล้วก็ดีเจตะจะอยู่ทีมเดียวกันนะครับผม
อ่ะครับ
ครับ
นะฮะอ่ะสำหรับเกมของเราที่เราจะเล่นภารกิจเกมของเรานะครับเกมนี้มีชื่อว่าเอ๊ะคือใช่ไม่คืออ๋อนะครับวิธีการเล่นก็คือเราจะแข่งขันแต่ละทีมนะฮะให้ช่วยกันนะครับช่วยกันตอบสลับกันตอบก็ได้นะครับถ้าประโยคที่พูดมันจริงให้ตอบว่าเอ๊ะ แต่ถ้าประโยคนั้นไม่จริงให้ตอบว่าอ๋อนะครับเรามีเวลาทั้งหมดสามสิบวินาทีนะครับ
อุ้ย
ทีมไหนที่ตอบได้ถูกมากที่สุดนะฮะทีมนั้นก็จะเป็นทีมที่ชนะไปนะครับ
อ่ะ
เอาละครับ
ยกตัวอย่างก่อนไหมยกตัวอย่างสมมุติสมมุติ
ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่าง
พระสินอ้วน
อะไรเนี่ย
เอ๊ะ
เอ้
เอ๊ะโอ้ยโอ้โห
เอ๊ถูกต้องมัน
ย
เอ๊ะนี่แสดงว่าจริงคือ true
ขอบคุณนะครับ
โอเคเอ๊ะคือ
เออ
true อ๋อคือ false
อ่า
อ่า
นะครับ
ครับ
โอ้โหตายแน่เลยวะ
เราให้เริ่มที่ทีมเราให้เริ่ม ที่
Lady first
โนคุณน่ะเริ่มก่อน
เอ้ย
อ่ะ
จริงเหรอ
ให้เกียรติให้เกียรติ
ใครให้ผู้หญิงเริ่มก่อนทีมนั้นก็เริ่มก่อนเลยครับผม <laughs> อ่ะเราให้โจทย์เราให้โจทย์เลย
คือเราเล่นก่อนไง
อ่ะได้
อ่าเขาจะได้มีเวลาเตรียมตัวนานกว่า
ครับ
ให้ให้ผมอ่านหรือให้ให้ผมตอบ
ได้หมดแล้วแต่คุณเลย
ครับ
พี่ตอบมาเดี๋ยวผมอ่านให้ เอาว่าไหวปะไหวปะ
อ่าก็ได้ก็ได้อ่าได้ได้เอ๊ะคือใช่อ๋อคือไม่ใช่
เล่นวันนี้นะฮะเล่นวันนี้ครับ
อ่าใช่
หรือว่าเอ๊ะคือไม่
สมมุติเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคือ
เอ๊ะคือใช่อ๋อคือ
เอ๊ะคือใช่
ใช่
โอเคได้ได้
ไม่
ไม่คืออ๋อนะฮะ
สบายมากอ่าอ่ามาเลย
เอ๊ะคือใช่ไม่คืออ๋อครับ
แต่ที่สำคัญตอบถูกให้เยอะสุดมีเวลาเพียงสามสิบวินาทีนะครับ
โอเค ครับผม
อ่ะ
นะฮะพร้อมหรือยังครับ
พี่ดอทแก่
ยังยังยัง
เอ๊ะ
อ๋ออ๋อยังยังยัง
ไม่เริ่มเลย
เอารอรอครับ
ยังไม่เริ่มเลยนี่มันหลอกด่ากัน
เฮ้ย
ไอ้อ้วนเลย <laughs> โอเคเราพร้อมแล้วนะครับหนึ่งสองสาม
ซานตาคลอสขี่ไม้กวาดครับ
อ๋อ
ปากเอาไว้ดู
อ๋อ
ตาเอาไว้ดู
ชะเอ๊ะ
จมูกเอาไว้ดม
อ๋อเอ๊ะ
น้ำแข็งร้อน
อ๋อ
ขาเอาไว้เดิน
เอ๊ะ
สตรอเบอรี่สีม่วง
อ๋อ
มังคุดสีแดง
อ๋อ
ซานตาคลอสคู่กับกวางเรนเดียร์
เอ๊ะ
สามสิบเอ็ดธันวาเป็นวันคริสต์มาส
อ๋อ
ทุเรียนไม่มีหนาม
อ๋อ
SEED เก้าสิบเจ็ดจุดห้า
เอ๊ะ
เฉาก๊วยสีขาว
อ๋อ
พริกขี้หนูไม่เผ็ด
อ๋อ
ข้าวเอาไว้กิน
เอ๊ะ
มะนาวเปรี้ยวจี๊ด
เอ๊ะ
หมดเวลาหมดเวลาหมด
โทรศัพท์มีไว้
เฮ้ยเอาไม่ลงจริงๆเลยอ่ะ
เวลา หมดเวลาให้แต่เขาเก่งเจตาเขาหัวไว
เฮ้ย เมื่อกี้ยังคิดเลยมาคุด
สิบห้าคะแนนนะ
มัน
สำหรับทีมของดีเจตาแล้วก็ดีเจวสินนะฮะสิบห้าคะแนน
คือเมื่อกี้เมื่อกี้ผม
ไอ้ยังแยกแยะไม่ออกเลยว่าเอ๊ะ
ผมอ่านผมยังคิดอยู่เลยว่าไอ้มังคุดสีแดงเหรอวะ
เออแล้วเหมือนกันเลยเราลงติเอ๊ะสีอะไรนะ
เออ
มังคุดสีอะไรวะสีขาวไม่ใช่
เสียอะไร แต่
หรือสีแดง
ดีเจตาเมื่อกี้มีชะเอ๊ะด้วยเมื่อกี้มีชะเอ๊ะนิดนึงนะฮะโอ้แต่โอเค
ตาย
ใช่
อ่าอ่าอ่า
แล้วว่าทำไมไม่ออมมือบ้างเลยอ่ะ
โอเค โอเคโอเคนะโอเคนะ
เอามันนี่มันมีเกมเดียวเหรอ
มีอีกเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค ไม่ไงเกมแรกเราต้องเอาจริงก่อนไงเกม
อ่ะ
มีเกม
ส่วนอีกหนึ่งทีม
อุ้ยตาย
ครับ
เราส่งเราส่งอีก
ตาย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  ได้โชว์ได้โชว์ความสามารถ
อ่าอีกโจทย์นะครับให้นะครับขอโทษนะฮะอ่ะ
เฮ้ย
อ่าฮะ
ข้ามไปเลยนะครับ
นางร้ายต้องเก่งอยู่แล้ว
พร้อมยังครับ
สบายอยู่แล้ว
อ่าพร้อม
ทำไมไม่ให้บาสเล่นเนี่ย
พร้อมนะฮะ เพราะว่าฉันโง่
เออต้องให้ ต้องให้คุณไอ
เอ้ยทำไมไม่ให้เราพูดอ่ะ
ไม่ได้ความสนุกมันอยู่ที่คุณนี่ฮะ
เออแล้วพี่ตอบดิ
อ๋อเห
โอเค
ผมเป็นแค่ดี
รอ
โอเค
เจเป็นเจ้าบ้าน
งั้นดีเจบาสอ่านโจทย์นะครับดีเจไอ
อ๋อ
ครับ
เป็นคนตอบนะฮะ
ช่วยด้วยนะ
อ่ะ
โอเค
พร้อมไหมฮะ
พร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปเลย
พร้อมค่ะ
หมูมีสี่ขา
เอ๊ะ
ปลาอยู่บนบก
อ๋อ
มดใหญ่กว่าช้าง
หมดใจ อ๋อ
ปลาอยู่ในน้ำ
เอ๊ะ
ฟุตบอลเอาไว้ตี
เอ๊ะ
เป็ดร้องกับกาบ
เฮ้ย เอ๊ะ
ซานตาคลอสใส่เสื้อสีชมพู
อ๋อ
ปากกาไว้เขียน
เอ๊ะ
พัดลมใช้ตักข้าว
อ๋อ
ซานตาคลอสใส่หมวกแดง
เอ๊ะ
หมาร้องกับกาบ
อ๋อ
ปิงปองเอาไว้เตะ
อ๋อ
เก้าอี้เอาไว้นั่ง
เอ๊ะ
นางร้ายต้องเรียบร้อย
อ๋อ
สากกระเบือเป็นเครื่องประดับ
อ๋อ
ต้นคริสต์มาสทำมาจากต้นสน
อ๋อ
งูไม่มีขา
อ๋อโอ๊ยอะไรอ่ะ
งูไม่มีขางูไม่มีขา
งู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 มันมีขา
เอาหมดเวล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 า
เอ๊ะ
งูไม่มีขาจริงๆครับ
เฮ้ยทำไมตื่นแต่อ้าวทำไมอ่ะ
เออเออ
งูไม่มีขา
งูไม่มีขาดู
แย่ละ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 
ดูบนหัวพี่บาส
รู้แล้วไม่
เขาใช้สมองคิดหรือว่าใช้สมองอ่านก็ไม่รู้
เฮ้ยมันตื่นเต้นอ่ะ
ชี้เอาอย่างเดียวเลยอ่ะคะแนนของทีมไอซ์แล้วก็ดีเจบาร์ครับสิบสี่คะแนนครับผมแพ้ไป
เฮ้ย เฮ้ยเข้าใจไหมว่างูไม่มีขาเอ๊ะเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วไง
แพ้ไป แพ้ไป แพ้ไปงั้น
อ่ะยังไง
งั้นแสดงว่าทีมดีเจตะแล้วก็ทีมดีเจมัสสินชนะนะครับ
ทำไมอ่ะ
ชนะก่อน
โอ้โ
ชนะนะครับ
มันไม่
ห
ชนะนะครับ
แฟร์
นี่ขนาดอ่านเร็วเพื่อให้มันแบบมันจะได้ได้หลายคำถาม
ไม่พอพี่อ่านเร็วแล้วไอก็ฟังไม่ทันไงพี่
ตกใจเปล่า
เออมันตื่นเต้นนะทำไม
เออ
ไม่นี่มันนี่อ่าน
ไม่แบบให้มันดู smooth แบบว่าเออง่ายๆกว่านี้
ครับ
นี่
เออผมผิด
อ่ะ
เห็นไหมเห็นป่ะ
ผมผิดผมผิดเองผมผิดเอง
นะฮะ
บัสไปจริงอ่ะมีอีกเกมไหมมีอีกเกมไหม
ไม่มีแล้ว
ด้วยเวลาน้อยจริงๆไม่ทัน
เออนะฮะ
โอ้โถ
ไม่ทันจริง
คุณพี่กระชับเราเขาบอกว่าให้เวลากระชับ
นะครับ น่าเสียดายน่าเสียดาย
โอ้ ไม่งั้นจะได้แสดงความสามารถคนอื่นจะได้รู้จักเรา
ครับ
อ้าวแปลว่า
มากขึ้น
เออ
งี้ก็เป็นเอกฉันท์แล้ว
เอกฉันท์ว่าพวกคุณชนะครับผมดี
ไม่แต่ผม
เอ้ยจริงเหรอ
เจวัสินดีเจตาครับผม
โอ้โห
ไม่แต่ผมจะบอกว่า
เอาบทลงโทษ
ผมจะบอกว่าสำหรับเล่นครั้งแรกได้สิบสี่คะแนนถือว่าเก่งนะเป็นดีเจได้สบายเพราะว่า
ครับ ครับ
เออ
หัวไวไงอ่
ฮะ
ใช่
โอ้ไว
า
เออ
มากนะงูงูงูมีขาด้วยว่ะเอ้ย
ถ้าไม่คุยกับ
เฮ้ย
งูเอ้ยไม่มีนี่
ถ้าเมื่อกี้เร็วกว่าได้อ่านทั้งสิบแปดข้อชนะแน่ผมว่า
ใช่จริง
ถ้า
นะเมื่อกี้มันไปติดไอ้ตรงงูเนี่ยแหละ
นะฮะแต่ผมแต่ผมอยากจะปิดไอ้เอ๊ะอ๋อใช่ไม่ใช่มาก
คืองูไงติดงูถ้าเกิดว่า
อย่าไป
เฮ้ย
ผมอยาก
ปิดดิ
นี่ถ้านี่ถ้าไม่มีอันนี้นี่คือตาย
เออ
อ่า
เอานะฮะเอาบทลงโทษของเรา
อ่าบทลงโทษ
นะครับก็ดีเจตะกับดีเจวสินก็สั่งได้เลยนะฮะ
เอาอะไรดีเอาให้แบบ
ครับผม
แต่ว่าต้องอยู่ในบทนางร้าย
ให้แบบนางร้ายเหรอ
อืม
อะไรที่มันดูประชดประชันไหมพี่
ผมลงโทษผู้หญิงไม่ค่อยเป็นเป็นถูกผู้หญิง
โน
โอ้โห
ลงโทษ
โอ้โหย
ปกติโดนปลาด้วยส้นสูงครับ
อ๋อ
พ่อคุณ
ดีเจตาของเรานะฮะ
ปกติก็โดนส้นสูงได้
พ่อคุณ
ใช่
ได้ส้นสูงกลับบ้านตลอดแต่ได้
ใช่ฮะ
เออได้ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ใช่
โดน
อ่าอ่าสิ่ง
เอ๊ะ
ขว้างมา
สิ่งคิดสิ่งคิด
แม่งงว่าทำไม
เอาเป็นว่า ขอโทษแบบนางร้ายดีกว่า
อ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยแป๊บหนึ่งจริงๆคำว่า
เอาขอโทษแบบมีเหตุผลด้วย
ขอโทษเนี่ยการเป็นนางร้ายของไอ้มันธรรมดามากอะเข้าใจไหม
มันดูมันดูกระจอกเหรอ
อืม
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะคิดได้ยากกว่านี้
จริงๆแล้วถ้าเห็นผู้ชาย
เอาพี่บาส
อยากอยากลองเอออยากลองเห็น
พี่บาสก่อนพี่บาสก่อน
ฮะ
เอาได้
ใช
ลองลองก่อนแล้วเดี๋ยวของไอซ์เดี๋ยวเราคิดโจทย์ใหม่เอาไหม
่
ครับ
อ่าอ่า
เอออ่ะอ่ะขอโทษแบบร้ายร้ายร้ายที่สุดในชีวิตพี่แบบที่พี่ทำปกติในชีวิตประจำวันน่ะ
คนร้ายเขาก็ไปขอโทษกันป่ะ
เอาก็นี่ไงก็ผมถึงจะให้คุณขอโทษแบบร้ายๆไง
เฮ้ยลอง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 ใช่ เฮ้ยพี่กระชับ
ฮะ ขอโทษนะ
น้ำลายเพียบเลยร้ายตรงนี้แหละ
ได้แค่นี้แหละ
จริงเหรอไม่มันมันมันต้องกัดจิกกว่านี้พี่
อ่า
ขอโทษ
ผ่าน
แค่นี้เหรอ
พอไหม
ไหมพี่ผ่านไหม
ไม่ผ่าน
ผ่านเถอะ
ผ่านเถอะเดี๋ยวไม่ได้เล่นกิจกรรมอื่น
อ๋ออ๋อเออเออเออ
โอเค
เออผ่านเถอะ
ผ่านเถอะผ่านเถอะอ่ะเราให้ไอซ์ทำอะไร
เออเออ
เอา
อ่ะ
เออเอา
ของจริงดีกว่าเอา
เอาไอซ์เลย
เอาตัวจริงดีกว่า
เรียนหน้าเป็น
มาแบบเป็น dialogue เลย
อ่า
ครับ
มาแบบสคริปต์เลย
อุ้ย จริงเหรอ
เออเออ
เออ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 
อ่ะ
ห้าสี่สามสอง action
ขอโทษนะ ถ้าฉันสามารถที่จะเอ็กอ๋อได้มากกว่านี้เนี่ยฉันควร
เฮ้ยต่อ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 
โอเค
ทำไมทำไมทุกคนต้อง
เกือบแล้วเกือบ
ไม่
อ๋อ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 อย่างนี้
ตกใจอะ
เอออย่าอย่ามองหน้าผมครับผมกลัว
ทำไมพี่กลัวโดนนกกระจอกเทศจิกหรือไง นี่ผมผมนั่งอยู่นึกว่าเล่นเกมกับนกกระจอกเทศอยู่
เอาต่อต่ออีกนิดนึงต่ออีกนิดนึง
เฮ้ยกำลังจะ
อ่ะอีกนิดนึงอีกนิด
เออเอาใหม่เอาใหม่ต่อ
เฮ้ยคือเข้าใจไหมว่าไม่มี
เอาบิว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 ก่อน
dialogue ไม่รู้จะพูดอะไร
อ่าอ่าเอาใหม่ใหม่อีกทีหนึงขออีกทีหนึ่ง
อ่ะ
ขอโทษนะ ถ้าฉันเอ๊ะอ๋อได้มากกว่านี้ฉันก็คงไม่ต้องมาพูดแบบนี้หรอกเธอก็คงจะเป็นคนขอโทษฉันแต่วันนี้เนี่ยในเมื่อฉันได้แค่สิบสี่ข้อฉันก็จะขอโทษเธอก็แล้วกัน
ขอโทษครับ
เก่งว่ะเฮ้ยเอามั่งเอามั่งอ่ะเฮ้ยรู้แล้วรู้แนว
โอเค
โหดว่ะ
โอ้สุดยอดอ่ะ
แล้วเอามาเอามาเอามา
อ่ะอ่ะพี่อ่ะให้แก้มืออ่ะ
อ่ะ
เด่นจันเด่นจัน
อ่ะอ่ะอ่ะ ขอโทษนะที่ต้องมาแพ้นักข่าวหน้าโง่กับไอ้ดีเจอ้วนแบบนี้
โอ้โห อันนี้มันไม่ได้ประชดนี่หว่า
อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าหยาบคาย
พูดจริงนี่หว่า
ไม่ไม่พี่ครับนี่ลงโทษมาหรือให้มันด่าเราเนี่ย
นั่นสิครับ
เอาเกมอื่นดีกว่าเอากิจกรรมอื่นมาเลยดีกว่า
เออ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 นะฮะ
อ่า
แหมกัดจิกกันสักขนาดนี้
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงกันก่อนเดี๋ยวดีเจไอจะโยนเข้าเพลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพบกับเอ่อ Lady Sitcom ของเรา
อืม
นะฮะแล้วก็ฝากนิดนึงสำหรับท้ายชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมีสายด้วยนะฮะสำหรับใครที่โทรเข้ามานะครับแบ่งปันประสบการณ์ท้าทายที่คุณต้องสวมบทนางร้ายแบบจำเป็นกับ ดี เจ ไอนะฮะใครที่โทรเข้ามาได้ของรางวัลด้วย
นี่ เออใช่มีเตรียมมาเตรียมมาจากบ้าน
ใช่ไหมฮะ ครับผม
ค่ะแต่ตอนนี้นะคะไปพักฟังเพลงกันก่อนดีกว่ากับเพลงนี้นะคะปลายสายลมโอ้โห เอ็ม วี สวยมากได้ดูหรือยัง
ครับ ไฮโซมาก
โน เอ็ม วี สวยมากนะคะเพลงก็ความหมายดีมากไปฟังกันเลยค่ะ
ครับ